ดีเจแมน โฟนอินฟาด ปากบอกสนิทกับภรรยาแต่กลับมาตบทรัพย์เหมือนคนจมน้ำแต่เอาเท้ากดหัวลั่นหลักฐานมีแต่ยังไม่เปิดอยากให้สำนึกงานนี้หลุดชื่อเต็มๆ เป็นประเด็นเดือดเลยทีเดียวกรณี ดีเจแมน พัฒนพล มินทขิน แฉดาราดังที่กำลังเป็นข่าวเรียกเงินตนและภรรยา ใบเตยอาสยาม สุธีวันกุญชร เป็นเงินถึง 14 ล้านหากอยากหลุดพ้นคดี Forex-3D จนทำให้ ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ งานเข้าถูกโยงว่าเป็นคนในข่าวจนออกมาเคลียร์ว่าไม่เกี่ยวกับตอนอง ใครเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้ตามที่เขาเลือก และหากทำจริงคงไม่สนิทใบเตยมาถึงทุกวันนี้ต่อมาแมนก็โพสต์อีกไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานกฎแห่งกรรมมีจริงและเร็วๆนี้แน่นอน ล่าสุดรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์งอ วันที่ 13 กรัมพ 0.68 ทางช่อง 3 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ดำเนินรายการคู่กับหมวยอริสรากำธรเจริญ ได้เผยถึงเรื่องนี้โดยหนุ่มได้จัดการโทรศัพท์หาดีเจแมนเพื่อถามกันตรงๆพร้อมเผยว่าแค่อยากรู้อย่าหาว่าตนไม่เป็นกลางและต้องยกเครดิตให้ มดดำคชาภาตันเจริญ นางพญาย่านอโศกที่ถามดีเจแมนในรายการแฉเมื่อคืนที่ผ่านมา กรรชัย ขอโทษนะขออนุญาตวิสาสะโทรหาตอนนี้เอาตรงๆเป็นความตั้งใจพี่เองที่อยากโทร จริงๆพี่ได้ดูรายการที่แมนสัมภาษณ์กับมดดำเมื่อคืน ประเด็นหลักของพี่เองตรงนี้สำคัญแมนพูดคำหนึ่งว่ามีคนเคยมาเรียกเงินแมนกับใบเตยคนละ 7 ล้านถามจริงเรื่องจริงเหรอ แมน เรื่องจริงครับต้องบอกว่ามีหลายประเภทหลายรูปแบบแต่ที่ผมเจ็บเป็นรูปแบบของคนที่เรารู้จัก คนวงการเดียวกันและอยู่ในบริบทเดียวกันด้วยซ้ำ หรือมากกว่าด้วยซ้ำในการมีเรื่องราวพร้อมๆกันเหมือนโทร มาแล้วบอกว่าจะพาเข้าไปหาผู้ใหญ่ ตอนนี้นั่งอยู่กับท่านนี้ กรรชัย ชื่อที่เขาเอ่ยใหญ่ไหม แมน ตอนนั้นใหญ่มากนะพี่ใหญ่คับแก้วเลยนะที่เขาเอ่ยมา กรรชัย ใหญ่ระดับนักการเมืองได้ไหม แมน ใหญ่กว่าอีกพี่ใหญ่ทั้งตัวและชื่อด้วยบอกว่านั่งอยู่ข้างๆ กรรชัย พูดง่ายๆว่าเอาชื่อมาอ้าง แมน ใช่ครับสองท่านด้วยกันแล้วบอกว่าอยู่กับท่านทำงานด้วยกันประเด็นหลักไม่ใช่อะไรหรอกเขาบอกรู้จักจริงๆดูคดีผมกับใบเตยหมดแล้วมันไม่มีอะไรเลยมันแค่กระแสสังคมแต่พี่ต้องเข้าใจกฎหมายไทยมันเป็นแบบนี้ผมก็บอกว่าฟิล์มเข้าเรื่องเลยดีกว่าน้อง กรรชัย คุณอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยคุณเอ่ยชื่อแบบนั้นเดี๋ยวคนจะคิดว่าเป็นคุณฟิล์มนะ แมน โทษครับนายคนนี้บอกว่าเอาตรงๆนะคนจะ7 ล้านผมรู้จักหมดลองไปคิดดูนะแล้วโทร มาหลายครั้งผมก็บอกว่าตอนนี้มันไม่มีมันไม่เหลืออะไรแล้ว ที่เจ็บคือเหมือนวันที่เขาทำแบบนี้ เหมือนเราจมน้ำอยู่ แล้วเขาโยนเชือกมาให้ว่าจะจับเชือกกูหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเชือกนั้นจะมั่นคงจริงๆหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้อะไรเลยเราไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้มันเป็นเขาด้วยมันเลยทำให้ตัวสั่นรู้สึกว่าเจ็บทำไมเขากล้าแล้วพูดอีกคำที่ทำให้เราทนไม่ไหวคือถ้าไม่ทำตามเขียนชื่อเขาไว้ได้เลยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเยี่ยมเขาก็เข้าไปเยี่ยมหลายคนนะคดีโต๊ะบอลอะไรอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าสนิทกับภรรยาผมแต่กล้ามาตบทรัพย์แบบนี้กับผมตรงนี้ที่ผมรับไม่ได้มันรุนแรงมากครับความรู้สึกผมนะครับ ส่วนกรณีฟิล์มตอบกับแจ็คเกอร์ลีนไทยรัฐบันเทิงแมนเผยว่าผมเชื่อเรื่องกฎหนึ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นคือกฎแห่งกรรมเร็วๆนี้ก็ส่งผลเร็วมากๆฉะนั้นคุณทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นเจ็บปวดหลายเรื่องแต่เคสนี้เป็นเคสที่รู้สึกว่าไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่นไม่เห็นเขาเป็นอะไรสักที กรรชัยถามไม่ได้พูดถึงฟิล์มแมนบอกว่าไม่ได้พูดแค่พูดลอยๆผมว่าพูดอะไรผมก็ต้องมีหลักฐานแต่ตอนแรกคิดว่าโอเคไม่ได้จ่ายอะไรคงไม่ทำอะไรแบบนี้มั้งแต่มีหลายเคสทั้งคนในวงการคนโดนคดีมีอีกเยอะไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับใครแล้วมันเลวร้ายมากเหมือนเขาจมน้ำแล้วเอาเท้ากดหัวมันไม่แมนผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เอ่ยชื่อก็แล้วแต่จะคิดหลักฐานมีก็อยากให้คนคนนั้นสำนึกมากกว่ารอดูก่อนครับ ซึ่งหนุ่มก็บอกว่าก็น่าเห็นใจฟิล์มนั่นเรื่องของดีเจแมนแต่เรื่องของตนอีกยาว